พี่นพรถตักมันผ่อนได้ไหมคะ
โอ้ยใครถามเนี่ยมิวโอ้โห ผ่อนได้สิลูกค้า ดอกไม่แรง แพงเราไม่ขายนะฮะ โปรโมชั่นนะ เฉพาะ 3 คันเท่านั้น ดอก 0% 24 เดือน จัดไป ผ่อนนะ โดยตรงกับธนาคารที่น่าเชื่อถือได้ ไม่มีมั่วเลยลูกค้า ของแถมเพียบๆอีก อยากได้ลูกค้าถามเรามา โปร3คันนะอย่างที่บอก 0% นะ 24 เดือนลูกค้าอย่าลืมนะ เอาไหม เอามาถามมา ที่บอกไปลูกค้า 0% 24 เดือน ผมจำกัดแค่ 3 คันเท่านั้นนะครับผมถ้าขายโปรนี้ต่อผมตายแน่ๆเลยครับ ทางบ้านไม่ยอมให้เข้าบ้านแน่ เดี๋ยวจะหาว่าผมขี้โม้นะ ลูกค้าลองเทียบหลาย ๆ เจ้าก่อน แล้วค่อยมาคุยกับทางผมก็ได้นะครับผม อย่าลืมนะครับ เรามี 2 สาขานะ แต่ตัวเนี้ยจะอยู่ที่สาขาบางนาตราดกม 18 ที่สมุทรปราการนะครับ ส่วนอารมณ์อะไร เรามีครบนะครับผมมาดูกันก่อนมาลองขับมาลองดูกันครับ